อ่ะมาเจอกัน ในคลิปต่อจากคลิปที่แล้วเป็นคลิปที่2ของวันนี้นะฮะเมื่อกี้คลิปแรกนะ มาดูบรรยากาศ
ตามเช้า
โอ้โห นะ
มามานามา
เอาเรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็คือนอนไหนพี่มานา
นอนอยู่ที่บ้าน อยู่เนี่ยโซ่พิสัยเนี่ยฮะ
เอาเหรอ
ฮะ
ที่นี่ไปยังโลกอ่ะ
50 โล50 โล ชั่วโมงหนึ่ง เดินทาง1 ชั่วโมงถึงบ้าน ไม่ไกลจากบ้านลุงพล <laughs> ไม่ไกลจากทุ่งนาลุงพลฮะเที่ยวได้เลยนะฮะตอนนี้ อ่ะปล่อยให้ พี่ๆก็ทานข้าวก่อนนะฮะทุกคนเราก็เดินดูเนาะ
อร่อยวะ
นี่ก็ กับการทำงานของลุงเสือเหมือนเดิม
ตอนนี้ตอนช่วงไม่กี่ครับตอนนี้เย็นเลย เนาะ เริ่มเย็นเลย
ตอนนี้เราเสิร์ฟปูนเสิร์ฟอิฐเรียบร้อยแล้วนะครับ
ฮะ
ไม่ว่าช่างจะขาดอะไรเราพร้อมเสิร์ฟทุกอย่างนะครับตอนนี้
ขาดเงินครับ
เรื่องเงินนะครับ
แล้วกิน
ฮะ
กินกับก้อย
ไม่รอเลยโอ้
นี่กินกับก้อย
พอลูกแล้ว
อ๋อ
กินกันไม่ลงนะตอนนี้
ไวมากนะฮะทั้งสองคนเลยนะฮะ
ขาดเด็กดิ้ง
พ่อก็ก่ออิฐบล็อกไว้นะฮะ
ฟังอันนี้นอก
ไม่ได้กินหรอกเรา
เหมือนปลายมันล้มเข้า
หมดที่ใช่เหรอ
เนาะไฟมันเข้า
ใช่
เลยเป็นยังที่สามพี่ดอก
ปลายล้ม อะไรมันต้องอยู่ระดับนั้น
เอาไหม
ก็จะทำเป็นห้องพักด้วยเนาะแล้วก็ทำเป็นโรงครัวด้วยนะครับขยับขยายกัน
ที่ผมมานั่งก็หนาวแล้ว หนาว
หรือดีอยู่
ช่วงตี 3มันหนาวเลยโอ้โหผมบ้าเลย
ยืนถ่ายก็ต้องช่วยดูด้วยนะทุกท่านนะช่วยลิงด้วย
ว่าตกลงไหมใช่ไหม
นี่ก็ได้นะ
เอาตรงๆเอาซื่อๆนะเอาซื่อ
จิมมี่ก็ฟื้นอยู่ตรงนี้เหรอ ครับ นี่นอนเลยครับ นั่งนอนในรถเลย
โอ้ยมันใส่เนี่ย
ก็ทันกว่าใช่ไหม เดี๋ยวปล่อยตัวนี้ก่อน อุปกรณ์ใกล้เคียงกำลัง อะไรนะกำลังอะไรนะ
วันนี้เป็นไหม
เป็นไหมวันนี้ วันนี้เป็นไหม
โอ้ยลูกเองเลยเว้ย
ๆเอา นี่ครับอัปเดตหลังคาครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ FC โอ้ยมีที่แบบหลบแดดหลบฝนแล้วนะครับหลังคาเสร็จแล้วฝนตกไม่กลัวเปียกแล้ว <laughs> อ้าวเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างเนาะ ตอนนี้ก็อ้าวมีที่ทิ้งขยะด้วยนะฮะเราก็จะไม่ทิ้งเลียดราดเนาะ นี่ฮะ ก็ตาม เนี่ยปกตินะถ้าสมัยมีคนนั้นก็มีขยะนะ ก็เก็บรวมไว้นะครับ เอาไปแยกที่เป็นขวดเป็นอะไรก็เอาไปขาย นะครับที่เป็นขยะก็ เอาไปทิ้งนะฮะ ตรงที่เขาให้ทิ้งนะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวพา FC ไปดูห้องน้ำกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง พร้อมใช้งานหรือยัง
ต่อเลย
ถ้าเป็นสีดำก็รีบทำให้เป็นสีแดง
เมื่อเช้าไม่ได้คุยงานแรงงานให้กับลุงแล้ว นะครับผมก็จะลงงานต่อเลย
นี่
ขออนุญาต
ดูคร่าวๆห้องน้ำก็น่าจะพอใช้แล้วนะครับผมว่า เพราะว่านาก่ออิฐบล็อกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเพียงหลังคาเนาะ หลังคายังไม่ใส่ นี่ฮะ ก็เร่งกัน2 วันนะฮะเสร็จเมื่อวานนี้เองนะ ช่างพงลุงพลนะฮะ เป็นช่างก่อนะฮะส่วนช่างฉาบก็น่าจะเป็นแอดชัยนะ แอดชัยก็น่าจะถนัดเรื่องฉาบนะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันฮะ โอ้นะ พร้อมใช้งานนะครับ FC นี่ฮะ เนี่ย ปวดหนักปวดเบาก็เข้าตรงนี้ได้เลยนะทีนี้ไม่ต้องไปไกลแล้ว
โอเค
นะ
ตัว
แต่ว่าเวลาฝนตกก็
บริษัท
กางร่มหน่อยนึงนะฮะ
แล้วเขาก็เห็นไหม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
ประกอบสีเหลือง
นะครับของเราที่อยู่ที่นี่
สีเหตุสีขาว
ประตูเป็นไงบ้างอ้าวพอติดได้อยู่เนี่ย
มานะแต่บางรุ่นเขาก็อยากส่ง
มีรูปมิกกี้เมาส์ด้วย
การ
นี่ฮะ FC ฮะ สุดยอดนะครับ นี่นะฮะ
ถ้าเจ้าของเขาประจำก็
พนักงานตามปูน
ขอหาอยู่
ก็จะคอยสังเกตปูนหมดก็จะนะฮะคนเอาไปเสิร์ฟเนาะ ให้กับทีมก่อวันนี้ แรงใจเต็มล้น
ท่านรู้ไหน
แรงงานเต็มที่ฮะเนี่ย นี่
ครับผม วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมนะครับ
ท่านไปติดต่ออบต
จะผสมจนช่างก่อไม่ทันแล้วนะครับ
นั่น
ที่ทิ้งขยะครับไปคนเดียวครับ
กำลังใจเต็มล้นอยู่แล้วนะกับตันดัมซิ่งของเรานี่เอง
ครับไม่เสร็จไม่เลิกเหมือนเดิมครับ
บอกคุณอยู่ใส่แบบนี้
ไม่เสร็จไม่เลิกนะครับ
คุณอยู่ใส่
คุณร้านต้องเพิ่มหมดละ
ครับไปกอดปูนเอารถ
วันนี้ก็อัปเดตล่าสุดประมาณนี้ครับหลังคาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ห้องน้ำก็ใช้ได้แล้วนะ ปวดหนักปวดเบาก็เข้าได้เลย แต่ขออย่าฝนตกเองถ้าฝนตกก็หาร่มมากางนะครับ ตอนนี้เราก็ไม่ต้องวิ่ง หลบฝน <laughs> เพราะว่าหลังคาเสร็จแล้วนะฮะ เร่งทำให้เสร็จแล้ว มีที่กินข้าวเป็นกิจลักษณะเนาะ นะเพราะปกติถ้าฝนตกเนี่ยไม่ต้องกินข้าวแล้วนะต้องวิ่งไปหลบในรถ <laughs> เอ้านี่คือบรรยากาศทุ่งนาลุงพลวันนี้นะวันที่ 17 พฤษภาคมนะ2565 อัปเดตล่าสุดวันนี้ครับ FC พาทุกคนมาดูมาชมกันนะครับกับบรรยากาศวันนี้นะครับ นะทุ่งนาลุงพลนะ ที่ใหม่เป็นอย่างไรบ้างนะวันนี้นะก็เร่งก่ออิฐนะห้องนอนให้เสร็จนะครับเพราะว่าที่นี่ก็จะมียูทูบเบอร์หลายท่านที่กางเต็นท์นอนอยู่ที่นี่นะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวแอดชัยนะครับ นะสามณีเนาะ แล้วก็ไทยบ้านนอกลุงจิ้ม <laughs> ก็พากันนอนอยู่ที่นี่แล้วก็ลุงฟื้นนะฮะกางเต็นท์นอนกันอยู่ที่นี่นะครับ
เข้าได้แล้ว
ซึ่ง
เข้าได้ครับวันนี้จะฉาบ
ก็ นะ บางทีช่วงนี้หน้าฝนอย่างว่านะ เมื่อคืนเท่าที่ถามเขาจะกางเต็นท์นอนอยู่เนี่ยฮะที่แค่นี่แหละนะครับ นอนกางเต็นท์นอนอยู่ในแคร่ตอนเช้ามาก็เก็บกันนะครับ น้ำก็อาบน้ำสระนะครับ อาบน้ำสระอาบน้ำบ่อกันช่วงนี้ ก็ยังไม่ค่อยสะดวกนะครับ เพราะว่ามันเป็น จุดเริ่มต้นเนาะเป็นจุดเริ่มต้นของการบุกเบิกที่นี่นะถือว่าเป็นรุ่นแรกนะยูทูบเบอร์รุ่นแรกเลยที่มาทำที่นี่นะ ที่มาช่วยกันก่อมาช่วยกันทำนะครับ อนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงต่อไป มาอัปเดตทีละวันวันต่อวันวันต่อวันนะครับ ผ่านช่องแอดมานาสตอรี่นะมานาสตอรี่ก็นะจะมาถ่ายทำ บรรยากาศนะการทำงานที่นี่นะว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างให้ FC ได้ชมได้เห็นเนาะวันนี้ก็มีที่พักแล้วหลังคาก็เสร็จแล้ว <laughs> ครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ แต่อย่าให้ตก <laughs> ครึ้มก็ดีไม่ร้อนแต่อย่าให้ตกนะถ้าตกเนี่ยโอ้นะเปียกแต่ว่าเอ้าไม่กลัวตกก็มี หลังคาแล้วนะ มีหลังคากันฝนเพราะว่าลุงพลเร่งทำให้เสร็จนะครับ นะเสร็จเรียบร้อยวันนี้ก็ก่ออิฐบล็อกกันฮะลุงเสือบ่าวนู่นนะ ช่วยกันก่อช่วยกันอันนี้ส่วนคนตามปูนก็กัปตันน้ำซิ่งนะครับจับคนละไม้คนละมือ คนไหนเหนื่อยก็พักนะ ก็คือหลายคนนะช่วยกันทั้งทีมช่างทั้งทีมตามปูนนะคนละไม้คนละมือหยิบจับช่วยกันเอาสุดท้ายนี้นะครับฝากเป็นกำลังใจกับพวกเราฝากดูคลิปให้กับแอดมานาด้วยฝากดันๆด้วยนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึง 50,000 ซับแล้วนะครับยังไงก็ฝากให้ถึงไวๆนะครับทุกคนฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญฝากสินค้าบ้านลุงพลฝากทีพีสกินนะฮะ ฝากเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับสอบถามโปรโมชั่นได้นะครับมีโปรโมชั่นอะไรบ้างมีสินค้าอะไรบ้างทีพีสกินมาดีพีทนะ DR เนาะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่อยู่ในเครือลุงพลและที่สำคัญสินค้าของแอดมานาเองสเปรย์แก้ปวดเมื่อยตรามานา นะฝากไว้ด้วยครับทุกคนนะฮะนะสั่งซื้อคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับเอาขอบคุณกำลังใจขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปต่อไปเย้